มาก่อนนอนก่อนนอน เดี๋ยวมาปั่นเว็บนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเห็นไหม ไม้แรกเองนะ คูณ2ไปแล้วนะ ได้มา1,000 กว่าบาทเลยนะ เอาเครดิตมาแค่500เองนะเพื่อนๆ เว็บนี้แม่งของจริงบอกเลย ได้เงินมาใช้ทุกวันนี้ก็เพราะเว็บนี้เองนะ ดูดิ แต่โคตรดีอะ เล่นมาแล้วหลายเว็บนะ ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ นี่มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ไม้แรกได้มา1,500น่ะ โอ้โห โคตรคุ้ม หลายคนบอกว่าเป็นหน้าม้าอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เลยนะเพื่อนๆ ถ้าได้ก็บอกว่าได้ ถ้าไม่ได้ก็ประจานเหมือนกันค่ะ ดูกันเอาเองนะ นี่ คูณ8น่ะอุ้ย 1,400อีกแล้ว โอ้โห โคตรคุ้มบอกเลย นี่เป็นไง โอ้โห นี่ โอ้โห 800เวลาแตกก็แตกหนัก เวลาไหลก็ไหลยาวๆแบบนี้แหละเว็บตรงอ่ะ ชีสปิน เข้าไหม เข้าไหม โอ้โห ยังไม่เข้า แต่ไม่ง้อค่ะ ได้เยอะแล้ว นี่ เอเข้า ไหล มาไหม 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 ชีสปินมาไหม โอ้โห เกือบไป นี่ได้มา5,000 กว่าบาท แค่นี้ก็ฝันหวานแล้ว หากใครอยากสมัครนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไปสมัครกันเอาเอง